ครับผมก็บอกผมแนะนำลูกผมว่าให้ ไปเป็นขี้ข้าเขาก่อนนะครับก็ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับก็มีดราม่าไปพูดว่าผมพูดจาไม่สุภาพก็ถ้าเกิดตรงนั้นมีมุมนั้นผมก็ขอโทษ มีนักศึกษาคนหนึ่งก็ถามผมว่าเวลาสอน มีคำแนะนำอะไรนะครับผมก็บอกผมแนะนำลูกผมว่าให้ ไปเป็นขี้ข้าเขาก่อนนะครับก็ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับก็มีดราม่าไปพูดว่าผมพูดจาไม่สุภาพก็ ถ้าเกิดตรงนั้นมีมุมนั้นผมก็ขอโทษแต่ว่าอันนี้ผมพูดกับลูกผมผมเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเพื่อให้เขาเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่ไปทำงานเนี่ย ไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย ก็มีความลำบากนะ การที่เราเพิ่งจบมาใหม่ๆเราก็ต้องทนนะ เราก็ต้องมีความอดทนเขาใช้อะไร นะฮะ ผู้บังคับบัญชาพูดจาอะไรทำอะไรอาจจะไม่ถูกหูเราเราก็ต้องมีความอดทนเพราะนั้นเนี่ยการใช้ศัพท์แสงอะไรเพื่อเป็นการ ให้บริหารความคาดหวังของ ลูกผมมากกว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับคนรุ่นใหม่หรือเด็กก็คืออยากให้ไปทำงานก่อน นะครับอย่าไปทำสตาร์ทอัพก่อนเลยนะครับซึ่งก็แล้วแต่คนแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามผมส่วนตัวก็ไปทำงานบริษัทใหญ่ๆก่อนสัก 2-3 ปีไปเรียนเรื่องระเบียบวินัยไปสร้าง connection ไปสร้างเพื่อนฝูงในบริษัทใหญ่ๆแล้วค่อยๆออกมาทำงาน นะครับก็เป็นคำแนะนำส่วนตัว